จริงๆแล้วอ่ะจะคู่กับศรรามก็ได้นะ เอาจริงๆแล้วจะคู่กับศรรามก็ได้ จะเล่นคู่กับน้องก็ได้นะเอาจริงๆแล้วเป็นหัวหน้าพี่น้องอ่ะเล่นคู่กันอ่ะเล่นได้แล้วล่ะ แต่ทำไมอ่ะ แต่ทำไมไม่ได้คู่กัน อย่างเมื่อก่อนเนี้ยเนื้อเรื่องบางเรื่อง บทที่มันหนักแบบบางเรื่องเราต้องเป็นแม่อย่างเงี้ยแบงค์ต้องเป็นลูก เราก็ต้องไปแสดงบทแม่ น้องแบงค์เป็นลูก มันก็ไม่เห็นเป็นไรเลย คืออย่างที่บางคนอาจจะแบบที่เข้าใจมาเสมอว่า จะต้องให้ญาติเฉพาะญาตินู่นนี่นั่น อันนี้เข้าใจใหม่ นะคะ เนี่ย เราบอกให้เห็นการทำงานของเรา คือที่นี่อ่ะทุกคนทำงานแบบทุกคนช่วยกัน
นะน้องนุช
ทุกคน
เรื่องหัว
แบบ
ของน้องโนเกีย
ยังไงอ่ะอธิบายจะบอกเป็นคำพูดว่าอ่ะคือที่เนี่ยทุกคนนะแบบว่าช่วยกันทำงานแล้วก็อ่ะอย่างพี่ตอนนี้พี่เต๋า กำลังแบบฮอตมากอ่ะพี่เต๋าก็คือ ศิลปินในทีมงานของเรา คือมันก็เป็นเรื่องดีมาก ที่แบบ อ่ะอย่างพี่เอสอย่างเงี้ย คือทุกคนคือมันก็คือทุกคนคือศิลปินในทีมงาน ใช่ แล้วก็แทนกันได้หมดใครป่วยใครหยุดใครไม่มา แต่เราก็ต้องเลือกก่อนว่าเฮ้ยวันนี้จะเอาใครเป็นแทนดีอะไรอย่างเงี้ยอ่ะอย่างพี่เอสไม่มา มองแล้วเออตัวเดี๋ยวเอาตัวมาเป็น ก็สำรองกันไว้พี่เอสไม่มาตัวก็เป็นคนเดียว มาก็แบ่งกันเล่นคนละครึ่ง ไม่มีอะไรแบบเสียหายค่ะ ใช่ทุกคนจะมี เขาเรียกว่าทุกคนจะมีแบบ ทุกคนจะมีความสามารถของตัวเองที่แตกต่างกันอะคือยังไงก็แสดงไม่เหมือนกันอยู่แล้ว แต่เขาก็จะมี บุคลิกในการแสดงเป็นที่เป็นของตัวเองอยู่แล้ว ใช่
นี่แหละครับ ถอดแขนกันได้
อ๋อเปล่าค่ะไม่มีอะไรอันนี้แค่แบบคุยคุยเฉยๆ คุยให้ฟังเฉยๆค่ะ
ตรงๆนะครับ
ไม่ได้มีดราม่าอะไรนะแค่แบบคุยให้ฟังอธิบายให้ฟังแค่นั้นเอง
ไม่ใช่อะไร
แล้วก็ไหว้ครูเลยแล้วกันนะไหนๆก็เข้ามา2 กันยานะคะ11แสดงลิเกนะแล้วก็กลางคืนชมลิเกแล้วก็12ก็คือพิธีครอบครูนะคะ ส่วน10 กันยาจะเป็นพิธีบวงสรวงแล้วก็8 กันยาทำบุญครบรอบคุณพ่อมนลักษ์นะคะ
บ้างกลับไป แต่ไม่ได้
คิดถึงพ่อมาก
เพราะเขาไม่
มันจะเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่ง แล้วก็ไปซื้อกลุ่มปิดกันนะคะ กลุ่มปิดนะที่บ้านฟ้า SND Studio นะคะ เงินทำบุญเราถวายวัดท่าการร้องนะคะ ร่วมสร้างศาลาการประเรียนนะคะ เพราะว่า คุณพ่อมนรักอ่ะ ตอนที่พ่อยังมีชีวิตอยู่อะพ่อได้หล่อพระประธาน หล่อพระประธานเอาไว้ พระนาคปรก นะคะ
เป็นลูกรัก
หล่อเอาไว้
ได้ไหม
เพราะพ่อตั้งใจเอาไว้แล้วว่าบอกกับหลวงพ่อไว้ว่าตอนที่หล่อแล้วอ่ะ
เสียงปรบมือหน่อย
ว่าจะเอาพระองค์เนี้ย
หรือจะ
นะคะพุทธรูปองค์เนี้ย
เพราะว่า
เป็นพระประธานในศาลาการประเรียนใช่เพราะตอนนั้นยังไม่ได้สร้างศาลาการประเรียนแต่ว่าคุณพ่อหล่อพระไว้ก่อนแล้วก็
ขอบคุณครับโอ้โห เป็นไง โอ้โหหวงเมียครับ
ตั้งใจเอาไว้ว่าจะเป็นพระประธานในโบสถ์นะคะ
โอ้โหเป็นไงหวงเมียไม่หวง
จะเป็นพระประธานในศาลาการประเรียนนะคะต่อ
ไม่หวงลูกเมียพวกเราเพื่อ
ใช่ไหมใช่
เราไม่ต้องเกรงใจ
ขอบคุณครับ
ก็
เราไม่ต้อง
นี่คือความสนุกที่ศรรามมอบให้
ปีนี้เราก็เลย นะคะทั้งกลุ่มปิดนะคะแล้วก็
ขอบคุณความรักขอบพระคุณความศรัทธา
เก้าอี้ที่ชมหน้างานนะคะเดี๋ยวน้ำเพชรจะลงโพสต์ให้นะ
ขอบพระคุณความเมตตาในผลงานการแสดงของสุดยอดลิเกไทย
ว่าจองวันไหนนะคะเร็วๆนี้นะคะ ก็ถวายวัดทำบุญ
ลิเกรางวัลสยามรัฐอวอร์ดสาขาส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรมดีเด่นประจำปี 2567 ทีมงานของศรรามน้ำเพชรลูกหลานของพระเอกมนรักอเนกลาภลูกหลานของนางเอกดวงแก้วลูกท่าเรือ
ร่วมสร้างศาลาทั้งหมดนะคะ ทุกปีที่เป็นงานไหว้ครูนะ ครอบครัวศรรามน้ำเพชรนะคะ ไม่หักค่าใช้จ่ายใดๆนะคะ งานไหว้ครูทุกปีเราจะใช้ เงินส่วนตัวของครอบครัวเรานะคะ
ยินดีรับใช้มิตรรักนักชมลิเก
ใช้จ่ายในงานทั้งหมดนะคะ
และคณะเจ้าภาพใจพระทั่วประเทศ
เงินทำบุญที่แฟนคลับร่วมบุญมาก็คือทำบุญทั้งหมดนะคะ
เกิดเป็นคน
ก็อนุโมทนาบุญกับทุกท่านล่วงหน้านะคะก็
ควรมีค่า ยังก้าวหน้า
บัตรกลุ่มปิด
อย่าลืมครูการแสดงเริ่มขึ้นณ
159 บาทนะคะ
บัดนี้
ร่วมบุญกันนะคะส่วนเก้าอี้เดี๋ยวน้ำเพชรจะลงโพสต์อีกทีหนึ่งนะคะ ก็ถือว่าร่วมบุญกันนะกันเนาะ ขอบคุณค่ะ
แดนดินถิ่นราชธานีเก่า อู่ข้าวอู่น้ำเลิศล้ำการกวี
ซื้อเรียบร้อยแล้วขอบคุณค่ะ ฝากแชร์ฝากบอกต่อด้วยนะคะก็ใครที่มาชมหน้าเวทีได้มานะเพราะว่า
คนดีศรีอยุธยา ดินแดนแห่งผู้กล้า
ปีนี้เราจัดที่วัดท่าเหมือนเดิมแต่ว่าจะย้ายฝั่งค่ะเราจะไปจัดอีกฝั่งหนึ่ง
นักรบผู้เสียสละเลือดเนื้อ วีรบุรุษ และวีรสตรีไทย
เพราะฝั่งนั้นมันจะกว้างกว่า
และเป็นแหล่งกำเนิดเกิดของกองทัพขุนพลลิเก
นะคะเดี๋ยวน้ำเพชรจะลงรายละเอียดให้ทราบอีกทีหนึ่งนะคะ
ผู้ก่อสร้างทีมงานยักษ์ใหญ่แห่งวงการลิเกไทย
เวลานั่งชมลิเกก็จะแบบ ไม่แคบเหมือนในโดมฝั่งนี้นะคะเราจะย้ายไปจัดอีกฝั่งหนึ่งแต่ในที่วัดท่าการร้องนะคะแต่ว่า
พระเอกใจยิ้มแห่งลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา มนรักอเนกลาภ
จะอีกฝั่งหนึ่งนะคะ มันจะกว้างนะคะแล้วก็แบบว่าไม่แออัด
และนางเอกแม่ไม้ลิเกไทย
แล้วก็แบบว่ามีโดมนะคะไม่ต้องกลัวฝนนะ
ดวงแก้วลูกท่าเรือ
ถึงจะย้ายฝั่งไปจัดที่ลานอีกลานหนึ่งนะคะแต่ว่า เราเอาโดมมาลงแบบโดมใหญ่เลย โดมใหญ่เลยนะคะไม่ต้องกลัวฝน ฝนตกก็ไม่เป็นอะไรค่ะเพราะว่าเรามีโดมนะคะ
พ่อผู้ให้ ครูผู้สร้าง แม่ผู้เสียสละ ครูผู้เมตตา
สวัสดีค่ะพี่ชมพู
สร้างสรรค์ผลงานการแสดงด้านหน้าเวทีกับสุดยอดมาตรฐานลิเกไทย
งานเยอะไหมเอ่ย
ทีมงานศรรามน้ำเพชร
วันนี้ พี่นุ๊กเอากุญแจที่พี่บิ๊กหน่อยดิ
พระเอกผู้นำทีมงานผู้น้อง นางเอกผู้นำทีมงานผู้พี่ที่ฝากผลงานการแสดงอันวิจิตรและทรงคุณค่าให้กับมิตรรักนักชมลิเกทุกท่าน
ใช่ค่ะ ทำบุญคุณพ่อก็ที่วัดท่าการร้องค่ะที่วัดท่าการร้องทั้งหมดเลย
ได้มีความสุขกับผลงานการแสดงด้านหน้าเวที
เราจัดงานคือน้ำเพชรแบบจัดงานรวดเดียวเลย
จากวันนั้นกระทั่งถึงกาลณ
โอ้ขอบคุณพี่ชมพูค่ะ
วันนี้ ขอความรัก
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ความศรัทธาจากท่านผู้ชมทุกท่าน
ขอบคุณพี่สาวนะคะ
และความเมตตาจากคณะเจ้าภาพทุกๆสถานที่จงมีต่อทีมงานศรรามน้ำเพชรตลอดไป
น้ำเพชรจัดตั้งแต่วันที่8เลยก็คือ8กันยาทำบุญคุณพ่อมนรักนะคะถวายภัตตาหารเพลนะคะแล้วก็ ช่วงบ่ายคือเรามี plan ไว้ว่าเราจะ ทำบุญเราจะบริจาคข้าวสารนะคะแต่ว่าตอนนี้น้ำเพชรกำลังดูอยู่ว่า
พ่อจากไกล แต่ใจ พ่อยังอยู่
จะยังไงนะคะแจกที่ไหนนะคะเพราะตอนนี้
จะรอดูความสุข
อยุธยาเหมือนกับว่าเขาจะปล่อยน้ำมาแล้วเนอะเรากำลัง
ของลูกหลาน จะเฝ้าดูลูกทั้งสอง
ดูเก็บข้อมูลอยู่นะคะ แล้วก็
ตลอดกาล
ตอนเย็นของวันที่8นะคะก็จะมีบรรเลง
ดูหลานๆให้พ้นจากทุกภัย
ดนตรีไทยของ วงบ้านบัวหลวงนะคะวงนี้คุณพ่อชอบ
จำคำสอนที่พ่อ
จะเป็นแบบ
นั้นเคยกล่าว
บรรเลงดนตรีไทยแล้วก็ดนตรีประยุกต์ด้วยนะคะ
ทุกเรื่องราวที่พ่อนั้น
วันที่8 กันยายนนะ
ได้ทำไว้
แล้วเราก็จะพักวันที่9วันหนึ่ง
รักอาชีพรักหน้าที่อย่าหนีไกล
แล้วก็วันที่ 10ก็จะเป็นพิธี บวงสรวงนะคะบ่ายโมงเริ่มบวงสรวงนะคะแล้วก็
พ่อจะขอ
ถุงสีดำๆอ่ะเนี่ยถุงแบบเนี้ย
อยู่ในใจ
ถุงเล็กๆอ่ะ
ตลอดกาล
วันที่10ก็บ่ายโมงจะเริ่มพิธีบวงสรวงนะคะบวงสรวงเทวดานะคะแล้วก็พอ3
อย่าไปอิจฉาใครนะ
โมงกว่าๆก็จะเริ่มเป็นพิธีพุทธาภิเษกนะคะ
อย่า พ่อย่าง ห่างเย้า
แล้วก็
ทิ้งเจ้าอยู่
วันที่10ก็คือพุทธาภิเษกเสร็จแล้วก็คือไม่มีพิธีอะไรแล้ว
แส นหดหู่เป็นห่วง
นะคะเดี๋ยวศิลปินก็เตรียมซ้อมลิเกกันก็จะซ้อม
ดวงใจหาย
ศิลปินน่าจะได้ซ้อมลิเกแค่3 วันก็คือ
เที่ยว เต้นกิน
ซ้อมตอนกลางคืนของวันที่ 8
รำกิน
9
จนสิ้นกาย
9อาจจะได้ซ้อมไวหน่อยเพราะวันที่9ไม่มีอะไรแล้วก็วันที่ 10
เลี้ยงลูกได้นั่นหรือ
ช่วงเย็นเป็นต้นไปกลางคืนนะคะก็คือปีนี้ได้ซ้อมแค่3วันเท่านั้น
คือ ลิเก
สัญญาการแสดงของสุดยอดลิเกไทย
ก็มาลุ้นกันนะคะว่าเรื่องอะไร ปีนี้อาจจะเป็นเรื่องที่แบบ
ยอดดวงใจของพระเอกมนรักเอกลาภ
ไม่ได้หนักมากเหมือนเรื่องปีก่อนๆเพราะว่าเรามีเวลาซ้อมน้อยมากก็กลัวแบบว่า
ทีมงานของพระเอกซุปเปอร์สตาร์พระเอกปริญญาบางบัวคำศรรามเพชร
ถ้าเล่นเรื่องหนักๆกลัวจะไม่ดีใช่
เริ่มคู่ครับท่านผู้ชม พระเอกดวงแก้วลูกท่าเรือสร้างสรรค์ผลงานการแสดงอีกแล้ว
นะคะ แต่ว่า 3วันนี้เราต้องแบบ ให้เปียเลยเพราะว่าวันที่11ก็ตอนเย็น4 โมงเย็นก็เริ่มพิธีสวดมนต์เย็นนะคะแล้วก็ชมลิเก 1 ทุ่มครึ่งนะคะ เป็นต้นไปนะคะแล้วก็ พอวันที่12นะคะก็ จะ เริ่มพิธีบูชาครูนะคะน้ำเพชรอยากจะขอพี่ๆนิดนึง วันที่11เนี่ยเราแสดงลิเกใช่ไหมพอลิเกเลิกแล้วเนี่ยจะขออนุญาต พี่ FC ว่า ขอไม่ดึกมากเนอะ เพราะว่าเดี๋ยวเช้าอ่ะเราต้องตื่ ทำพิธีครอบครูแล้วพอพิธีครอบครูเนี่ยเราจะได้อยู่ใกล้ชิดกันทั้งวันเลยเพราะว่าวันที่12เนี่ยเราไม่มีงานเนาะก็คือจะทำพิธีจนถึงเย็นเลยก็จะได้คุยกับพี่ๆแฟนคลับได้นานกว่าเพราะว่ากลางคืน11อ่ะพอลิเกเลิกแล้วมันน่าจะดึกแล้วก็เช้าเนี่ยเราต้องตื่นกันแต่เช้าเลยกลัวจะตื่นไม่ไหว เอาไว้มาคุยกันยาวๆวันที่12เลยโอเคไหม ใช่ค่ะจัดที่วัดท่าการร้อง วันที่8วันที่10 11 12คืออยู่วัดท่าการร้องทั้งหมดเลยค่ะ แต่ว่าเราจะย้ายไปจัดอีกฝั่งหนึ่งนะคะฝั่งที่เป็นลานอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ไม่ได้จัดในโดมฝั่งเดิมนะคะย้ายมาอีกลานหนึ่งนะคะลานที่ติดกับมัสยิดนะคะลานนั้นเลย ลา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 อันนี้เป็นเพลงสมัยคณะคุณพ่อเลยเพลงออกแบบเพลงนี้สมัยคณะมนตรีมนรักเลยค่ะ
เสียงปรบมือหน่อยแล้วขอบคุณครับ
กราบขอบคุณสำหรับทางด้าน เสียงปรบมือจากพี่น้องที่มอบให้กับทีมงานศรรามน้ำเพชร ศิลปินเราไม่มีสิ่งใดที่จะตอบแทน นอกจากการแสดงและยกมือไหว้เจ้าภาพขอบคุณพี่น้องด้านหน้าเวที ขอบคุณพี่น้องที่ชมไลฟ์สดอยู่ทางบ้าน
โอเคนะคะวันนี้ขอบคุณสำหรับมาลัยด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะ
และ
เดี๋ยวน้ำเพชรขอตัวแต่งตัวแสดงลิเกก่อนนะคะขอบคุณ
สำหรับช่วงนี้ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับท่านผู้ชมที่เคารพ
ทุกๆกำลังใจเลยนะคะขอบคุณพี่ๆที่มาสนุกกันนะคะเมื่อ
ทีมงานพิพาทรับรองของ
หัวค่ำนะเดี๋ยวไปชมลิเกกันในแอปฟ้านะคะ
สมานบุญจันทร์
วันนี้รอฟังคุณแบกรัก
ระบบเสียงเวทีแสงสีแสงครบ